เอาละครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์อาชูโร่นะฮะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดใหม่นะครับ ซึ่งไม่เชิงว่าเปิดใหม่นะ ตอนนี้เพราะเพราะว่าผู้เล่น on เนี่ย ยี่สิบหก คนเลยนะครับ ยี่สิบหก คนเลยนะ ก็คือเซิร์ฟเนี้ยเมื่อก่อนนะที่ผมมารีวิวนะฮะ มันก็จะก็จะมี One Block Sky Block อะไรนะฮะ เอ่อ ประมาณนั้นนะนะ แต่ตอนนี้เขาปิดหมดแล้วนะครับ ไอ One Block อันนี้ก็คือเร็วๆนี้นะครับ เขาอัปเดตอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะไปเข้า Survival กันเลยนะครับ Survival นี่ครับเข้ามาทุกคนก็จะเจอแบบนี้นะครับ คือเขาอัปเดต spawn ใหม่ด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยสวยมากนะฮะ ก็เดินขึ้นมาตรงนี้นะครับ มันก็จะมีเอ่อเซิร์ฟเวอร์เล่นยังไงนะครับ แล้วก็มีของฟรีด้วยเอ่อของฟรีผมได้ไปแล้วนี่เอ่อประมาณนี้นะฮะ เราเดินลงมานะครับ ก็จะเจอเพศนะฮะ ก็เลือกเพศได้เลยนะครับทำไมผมเลือกไม่ได้อะหรือว่าผมเลือกไปแล้วนี่ ผมจะลอง ไม่ไม่ได้เลือกนี่ น่าจะยังไม่ได้นะ นี่ฉายานะครับ ฉายาผมก็เลือกไม่ได้เหมือนกันเหรอ น่าจะยังไม่ได้ทำมะ นี่ก็เลือกไม่ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นคำสั่งระบบสัตว์เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผมจะไอ้ตรงนี้คือ top player นะครับ อันดับผู้เล่นที่มีเอ่ออันดับสูงสุดนะครับ เมื่อคุณติดอันดับ top นะครับ จะมีรางวัลทุกๆ สิ้นเดือนนะครับ จัดกิจกรรมไอ้จัดอันดับและเปลี่ยนแปลงทุกสิ้นเดือนนะครับ ก็คือจะมีของรางวัลให้นะครับ ใครติด top อะไรต่างๆนะครับ แต่ top ตายผมว่าไม่น่ามีของรางวัลนะ โอเคเราเดินมาทางนี้ดีกว่านะครับ ข้างบนนั้นน่าจะเป็นเอ่อกาชานะครับ กาชาเป็นตู้นะฮะแล้วก็มีกล่องสุ่มออนไลน์นะครับ แล้วก็อันนี้ด้วย ก็เป็นกล่องสุ่มต่างๆเนาะ คลิกซ้ายนะครับ เพื่อดูของข้างในนะฮะ ประมาณนั้น นี่ฮะ คลิกซ้ายเพื่อดูของข้างใน ก็เอากุญแจมาสุ่มกันเอานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้ description นะฮะ ก็จะมีต่างๆนานาเลยนะครับ อันนี้คือเอ่อไป dungeon กันเถอะ แล้วก็มีเอ่อ warp นะครับ ทับทีก็ได้ เราจะไปไปโลกไหนดี แล้วค่อยไปแล้วกัน เดี๋ยวเรารีวิว spawn ดีกว่านะ ตัวนี้เป็นเอ่อ shop นะครับ shop ต่างๆ นานานะฮะอ๋อทำไมผมกดไม่ได้แล้วอะตอนแรกยังกดได้อยู่เลยนี่ อ๋อนี่ไง เรากดไม่โดนมั้ง อ๋อ มันน่าจะมี delay นะครับ ผมว่าน่าจะมี delay กันแบบคนเปิดนะฮะ อันนี้คือ enchant นะครับ ใช้โต๊ะ enchant ได้เลยนะฮะ นี่คืออะไรอะ enchant enchant บนโต๊ะครับบนโต๊ะครับเป็น enchant ได้เลยอ่ะอ๋อ นี่ไง อันนี้คือเป็น enchant ต่างๆนะครับ ทุกคนสามารถเลือก enchant ได้ ตอนนี้ผมมีเงินพันนึงอ่ะ เดี๋ยวผมหาเลือก enchant ที่ถูกๆแล้วกัน มีไหมเนี่ย ไม่มี enchant แพงทั้งหมดเลยนะครับ อืมไม่เอาละไม่ enchant แล้วกัน รวยเข้ามา enchant แล้วกันนะครับแล้วก็ไม่น่ามีวันนั้นด้วยผมไม่น่ามีวันรวยนะสำหรับในเกมนี้ นี่คือ job นะครับเลือกอาชีพได้ด้วยนะฮะ นะครับนี่เราก็เลือกอาชีพหมดเลย ก็จะเป็นอาชีพอะไรก็เลือกเอานะครับมีฮันตรง hunter ด้วยผมเป็น hunter ดีกว่าเราจะเป็นนักฆ่าแล้วนะครับ ตรงนี้โอเคเดินมาตรงข้างล่างนะครับก็จะมีอะไรอีกมากมากมายเลยนะฮะ คือเขายังไม่อัปเดตนะฮะคือเขาสร้างไว้ก่อนนะคือสวยมากอะ สวยสุดๆไปเลย นะครับนี่ฮะมีเยอะแยะเลย ลองเดินมาเที่ยวชมกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะ warp ให้ดู ทับทีนะครับก็ warp ได้นะครับทับที teleport มีโลกสร้างบ้านนะครับแล้วก็มีโลกสร้างบ้าน new ด้วยนะครับแล้วก็มี dungeon เนาะแล้วก็มีตี monster นะครับร้านค้าเติมเงินนะครับแล้วก็ร้านค้าผู้เล่นนะฮะ แล้วก็อะไรต่างๆมากมายเลยเดี๋ยวผมจะไปโซนเติมเงินก่อนแล้วกัน นี่โซนเติมเงินนะครับก็จะมาอยู่ในโซนนี้เนาะ ก็จะมียศต่างๆให้เติมด้วยนะครับก็จะประมาณนี้ คนออนไลน์ยี่สิบห้าคนเลยนะครับตรงนี้เป็น วี ไอ พี นะครับเขาก็จะบอกนะครับว่า มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะ หรือเปล่า อ๋อรับ รับของรายวันนะครับสมมุติเรามีอันนี้แล้วก็ รับของรายวันได้เนาะ รับของรายวันของยศต่างๆนั้นอันนี้เลือกเพศเลือกฉายาฉายานะฮะก็ซื้อได้ นี่นะฮะเดินเข้าไปมันก็จะมีให้เลือกเลย ประมาณนี้นะ ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับกล่องสุ่มกล่องสุ่มอะไรมาดูรายละเอียดได้นะครับสำหรับการโซนเติมเงินเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับนี่นะฮะอันนี้คือฟรี item ของฟรี อ่าอันนี้คือเงินปุ๊บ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 รับให้หมดเลยครับนี่ นี่คำสั่งเบื้องต้นนะครับ แล้วก็มีเอ่อ warp สร้างบ้านกับเลือกโลกอะไรก็ตรงนี้เลยนะครับ สวยมากเลยอะตรงนี้ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผม warp ไปที่อื่นดีกว่า ทับทีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปโลกสร้างบ้านกัน โลกสร้างบ้านอันนี้คือ warp ไปสร้างบ้านคือ random จุดนะครับ จึ๊บเรา random มันอยู่ที่เมืองหิมะนั่นเองนั่นเอง เฮ้ยเมืองนี้ก็สวยเหมือนกันนะ หน้าหน้าหน้ามาสร้างนะที่ที่หิมะเนี่ย ผม set home ไปได้ปะ set set home คุณได้ set home เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเค ประมาณนี้นะฮะสำหรับโลกสร้างบ้านเดี๋ยวเราไปโลกอื่นดีกว่า ทับทีนะครับแล้วก็มี dungeon ด้วยแล้วก็สร้างบ้าน new เดี๋ยวผมไปสร้างบ้าน new กัน นี่สร้างบ้าน new ก็เป็นอีกโลกนึงนะครับเผื่อแบบเอ่อก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะเหมือนกันนะครับแต่แค่เป็นอีกโลกนึงนั่นเองโอ้โห แล้วอยู่ใน biome อะไรวะเนี่ย biome ต้นไม้แปลกๆอ่ะ ไป dungeon ดีกว่านะครับ นี่นะฮะ dungeon ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น dungeon อันนี้เวลหนึ่งแล้วก็มาตีอันนี้ ถ้าเราเวลหนึ่งอยู่นะ ปั๊บ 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 นี่ครับตีไป ปั๊บ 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 ประมาณนี้ ปั๊บ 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 เราไปที่อื่นดีกว่านะครับ ตอนนี้ไปตี monster นะครับ อ่า ตี monster เราจะเข้าไปใน dungeon นะครับถ้ำแล้วก็ตี ตี ตี เราก็จะได้เวลมาเนาะวุทีนที เราไปดีกว่าครับ ไปที่อื่นดีกว่า ปั๊บ ไปร้านค้า นี่นะครับ ร้านค้า เป็นร้านค้าต่างๆนะครับ ก็มาดูกันได้นะครับ ผมว่าผมไม่ขอ รีวิวแบบละเอียดนะฮะ รีวิวคร่าวๆนะครับ ใครที่สนใจเข้ามาเล่นเนี่ยต้องใช้เวลาเยอะนะครับ นี่แล้วก็มาดูกันได้นะครับ โซนร้านค้าก็จะมีเยอะแยะมากมายเลย ร้านค้าขายของแล้วก็มีซื้อของนะฮะ มีอีกเยอะแยะเลยนะเนี่ย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปโลกอื่นดีกว่า จึง เป็นเอ่อ ร้านค้าผู้เล่น อ๋อ มาแล้ว ร้านค้าผู้เล่นอยู่ตรงนี้เหรอ ตลาดโลก นี่แล้วก็หาซื้อของได้ แล้วก็มี quest นี่โซน quest นะครับ โซน quest อันนี้คือ quest survival นะครับ อ่า ประมาณนี้เลย เอา เอา เอาของพวกนี้มาแลกของนะครับ มันก็จะ ทำ quest ผ่านเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ โซน quest เดี๋ยวเราไปโซนอื่นดีกว่า ไปโลกนรกกัน โลกนรกก็ โอ้โห มันเป็นกระจกแบบนี้เลยเหรอ อันนี้คือห้ามวาง protect นะครับ ทับไฟล์ได้นะครับ แล้วก็โลกนรกรีทุกเดือนนะครับ โลก Nether รีทุกเดือนก็คือแล้วก็ บินไปหาของเนาะเขาก็จะรีทุกเดือนนะครับ โลกนี้ประมาณนั้นน่ะ เดี๋ยวเราไป สนามต่อสู้ ไม่ไม่สามารถบินได้นะครับ สนามต่อสู้นี้ประมาณนี้แล้วก็มาไฟกันได้เลย แล้วก็ไปโลกสุดท้ายนะครับ ก็คือท่าเรือนะฮะ เอ่อเซิร์ฟเวอร์ก็คืออะไรอะ เราไปไม่ได้เหรอ เซิร์ฟเวอร์ได้ปรับความเร็วในการบิน เอ้ย ก็ประมาณนี้แล้วกันผมว่าไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ใครอยากเข้ามาเล่นก็ ไอ พี ด้านล่าง description นะครับผม อ่ะ ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วนะครับ ก็ใคร อยากรู้อะไรก็ลองเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ทักไปถามแอดมินได้ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากที่รับชมจนจบครับผม บ๊ายบาย